ครับเรากลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการวิเคราะห์เศรษฐกิจโลกแล้วนะครับขณะนี้มีสายเข้ามาแล้วครับจากคุณเบญจมามาอินนะครับผอ.ฝ่ายวิเคราะห์ของบริษัท YLG Bullion International จำกัดนะครับมาพูดคุยถึงสถานการณ์ทองคำที่เกิดขึ้นกันนะครับสวัสดีครับคุณเบญจมาครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณบุรกิจค่ะสวัสดีค่ะคุณพิสุทธิ์ค่ะ
ครับ
อยากจะให้ช่วยสรุปสถานการณ์ของทองคำที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ให้หน่อยนะครับ
จะเห็นได้ว่าตั้งแต่จันทร์อังคารที่ผ่านมานะคะทองคำแกว่งในกรอบค่อนข้างแคบเลยนะคะแกว่งในกรอบประมาณไม่เกิน15เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะคุณบุรกิจคุณพิสุทธิ์ค่ะเพราะว่า
ครับ
คาดว่านักลงทุนทั่วโลกเลยนะคะก็ยังคงใช้ความระมัดระวังในการซื้อขายแล้วก็มุ่งความสนใจไปยังข่าวสำคัญปลายสัปดาห์นะคะก็คือวันศุกร์นี้วันพฤหัสนะคะจะเริ่มต้นการประชุมผู้นำธนาคารกลางทั่วโลกค่ะรวมถึงวันศุกร์เองก็จะมีการแถลงการของนางเจเน็ตเยเลนประธานธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดนะคะซึ่งนักลงทุนทั่วโลกก็กำลังจับตามองค่ะว่าเยเลนอาจจะส่งสัญญาณในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดในปีนี้นะคะซึ่งคาดว่าวันศุกร์เนี่ยน่าจะทำให้ราคาทองคำผันผวนค่อนข้างมากค่ะแต่จะเห็นได้ว่าจันทร์อังคารที่ผ่านมาราคาทองคำแกว่งในกรอบค่อนข้างแคบค่ะแล้วก็อาจจะผันผวนบ้างในกรอบแค่10เหรียญแล้วก็กลับมาปิดทรงตัวตลอดเลยค่ะ
ครับคุณเบญจมาครับนอกเหนือจากนั้นครับที่หลายคนนั้นอาจจะรู้สึกตกอกตกใจนะครับว่าค่าเงินบาทของบ้านเรานั้นแนวโน้มเป็นอย่างไรบ้างครับ
บาทนะคะช่วงนี้จะเห็นได้ว่าหลังจากที่ก่อนหน้ามีการแข็งค่าค่อนข้างรุนแรงนะคะแต่จะเห็นได้ว่าวันนี้ค่ะบาทเริ่มมีการอ่อนค่าขึ้นมาบ้างแล้วค่ะสาเหตุที่บาทในช่วงนี้อ่อนค่าส่วนหนึ่งก็คือฟันฟลอที่เริ่มชะลอลงบ้างนะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งการแข็งค่าของดอลลาร์จากการคาดการณ์ว่าเฟดน่าจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในปีนี้ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้บาทค่อนข้างอ่อนในช่วงนี้เช่นกันค่ะในระยะนี้นะคะก่อนวันศุกร์คาดว่าบาทน่าจะแกว่งในกรอบค่อนข้างแคบค่ะวันนี้ประเมินกรอบการเคลื่อนไหวของค่าเงินบาทก็คือยังมองอ่อนค่าได้บ้างอยู่ในกรอบประมาณ 34.55 ถึง 34.75 บาทต่อดอลลาร์นะคะแล้วก็ไปรอดูวันศุกร์อีกทีค่ะว่าสัญญาณที่เยเลนส่งมาเนี่ยจะส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของดอลลาร์แล้วก็มากระทบกับค่าเงินบาทอย่างไรบ้างค่ะซึ่งคาดว่าช่วงปลายสัปดาห์บาทน่าจะผันผวนค่อนข้างมากแล้วก็มีโอกาสทั้งในทิศทางอ่อนค่าแล้วก็แข็งค่าเลยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยยังเน้นย้ำว่าวันศุกร์นี้ค่อนข้างสำคัญเลยค่ะคุณพิสุทธิ์คุณบุรกิจค่ะ
ครับ
อืมครับ
นอกเหนือจากนั้นนะครับคุณเบญจมาครับยังคงมีในส่วนของข่าวคราวความเคลื่อนไหวใดที่ท่านนักลงทุนต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดนอกเหนือจากในส่วนของที่ประชุมที่แจ็คสันโฮบ้างครับ
ก่อนหน้าวันศุกร์นะคะก็จะมีตัวเลขค่ะให้เราได้จับตามองนะคะรวมถึงอาจจะส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของราคาทองคำในระยะสั้นๆได้ค่ะอย่างเช่นวันนี้ค่ะจับตาดูช่วงค่ำๆนะคะทุ่มครึ่งจะมีการเปิดเผยตัวเลขของสหรัฐค่ะก็คือตัวเลขยอดขายบ้านมือสองนะคะก็อาจจะส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของทองคำได้บ้างค่ะแต่ระยะสั้นๆค่ะให้จับตาดูวันพฤหัสนะคะวันพฤหัสก็จะมีการเปิดเผยตัวยอดสั่งซื้อสินค้าคงทนรวมถึงจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์ในวันพฤหัสนะคะก็อาจจะเป็นตัวหนึ่งที่ชี้นำทิศทางราคาทองคำได้แต่อย่างไรก็ตามค่ะไฮไลท์ก็อย่างที่คุณบุรกิจบอกนะคะวันศุกร์นี้ค่ะจะมีการประชุมแจ็คสันโฮลก็ต้องจับตาสัญญาณของเยลเลนค่ะว่าจะส่งสัญญาณมาในทิศทางแบบไหนนะคะแต่ส่วนใหญ่ตลาดคาดการณ์ว่าเยลเลนน่าจะมีโอกาสมากกว่าที่จะส่งสัญญาณเป็นไปในทิศทางเดียวกันกับเจ้าหน้าที่เฟดที่ออกมาพูดก่อนหน้าก็คืออาจจะแสดงความเห็นเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจสหรัฐในมุมมองเชิงบวกนะคะรวมถึงอาจจะมีการส่งสัญญาณการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในปีนี้ด้วยก็คืออาจจะ คุมเข้มนโยบายทางการเงินอาจจะเป็นการประชุมเดือนกันยาหรือการประชุมเดือนธันวานะคะซึ่งอันนี้ค่ะถ้าหากว่าเยลเลน ส่งสัญญาณมาตามที่ตลาดคาดการณ์ก็อาจจะส่งผลให้ตัวดอลลาร์แข็งค่าแล้วก็กดดันราคาทองคำให้ปรับตัวลงได้เช่นกันค่ะคุณบุรกิจ
ครับเห็นสังเกตนะครับว่าตอนนี้ตัวของราคาน้ำมันก็เริ่มที่จะเข้าทดสอบระดับสูงนะครับเกือบ50เหรียญตรงนี้ไม่ส่งผลดีต่อทองคำบ้างหรือเปล่าครับคุณเบญจมาครับ
เรียกได้ว่าน้ำมันในระยะนี้ก็มีข่าวบวกขึ้นมาเป็นระยะระยะนะคะมีการปรับตัวขึ้นจากจุดต่ำสุดแล้วก็ขึ้นมาเทสแนวต้านสำคัญระดับ50ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะคะปกติการปรับขึ้นของราคาน้ำมันถ้าหากปรับตัวขึ้นเยอะๆนะคะก็จะส่งผลให้ตัวตลาดหุ้นซึ่งมีสัดส่วนของหุ้นกลุ่มพลังงานค่อนข้างเยอะเนี่ยปรับตัวขึ้นแล้วก็อาจจะกดดันราคาทองคำนะคะแต่อย่างที่บอกไปค่ะว่าทั่วโลกตอนนี้กำลังจับตาดูเรื่องของเฟดเป็นหลักนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้การเคลื่อนไหวของราคาน้ำมันอาจจะไม่ได้ส่งผลต่อตลาดทองคำมากนักแต่ก็ถือได้ว่าเป็นอีกปัจจัยที่นักลงทุนอาจจะต้องจับตานะคะเพราะว่าข่าวน้ำมันเริ่มกลับมาอีกครั้งค่ะเพราะว่า ตัวเดือนหน้าค่ะจะมีการประชุมผู้ผลิตน้ำมันทั้งในกลุ่ม OPEC แล้วก็นอกกลุ่ม OPEC นะคะซึ่งล่ำมาว่าหลายๆประเทศอาจจะสนับสนุนในการตรึงปริมาณการผลิตซึ่งอาจจะทำให้ราคาน้ำมันปรับตัวขึ้นได้บ้างแล้วก็มีเสถียรภาพมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของน้ำมันอาจจะต้องจับตาดูหลังจากนี้ค่ะโดยเฉพาะช่วงการประชุม OPEC ในเดือนหน้าค่ะคุณบุรกิจคะ
ครับ นอกเหนือจากนั้นครับคุณเบญจมาครับตัวของกรอบความเคลื่อนไหวของทองคำในสัปดาห์นี้ยังคงคล้ายๆกับในส่วนของวันจันทร์ที่ได้คุยกันหรือเปล่าครับ
ถูกต้องค่ะราคาด้วยความที่มันไม่เหวี่ยงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยกรอบการเคลื่อนไหวรายสัปดาห์นี้ก็ยังให้ในกรอบเดิมค่ะรายสัปดาห์เนี่ยมองว่าราคาทองคำน่าจะเคลื่อนไหวในกรอบประมาณ 1,310 ถึง 1,367 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะโดยที่ไม่ว่าจะในวันรวมถึงรายสัปดาห์จะมีแนวรับสำคัญอยู่บริเวณ 1,329 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะซึ่งถ้าหากนักลงทุนอยากเข้ามาเก็งกำไรในระยะสั้นๆนะคะอยากให้จับตาดูบริเวณ 1,329 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ถ้าสามารถยืนอยู่เหนือระดับดังกล่าวได้ก็ทยอยซื้อนะคะยังแนะนำว่าไม่ควรจะซื้อทั้งหมด ของพอร์ตในแนวรับใดแนวรับหนึ่งนะคะอาจจะเฉลี่ยเข้าไปที่บริเวณ 1,329 ถ้ายืนบริเวณนั้นได้ยังไงก็ตามค่ะตัดขาดทุนหากหลุดประมาณ 1,320 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะในทางกลับกันค่ะถ้าหากราคาทองคำดีดขึ้นไปก่อนนะคะกรอบถึงแม้รายสัปดาห์จะให้ไว้ 1,367 นะคะแต่ว่าก็มีแนวต้านระยะสั้นๆอยู่บริเวณ 1,346 1,353 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะแนวต้านดังกล่าวถ้าหากว่าราคาทองคำมีการดีดตัวขึ้นไปแล้วไม่ผ่านก็ยังแนะนำให้ขายทำกำไรออกไปค่ะ ยังคงมองว่าระยะสั้นๆราคาทองคำยังคงผันผวนในกรอบไซด์เวย์นะคะนักลงทุนอาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังยิ่งขึ้นในช่วงวันพฤหัสต่อเนื่องวันศุกร์นะคะเพราะว่าข่าวสำคัญในวันศุกร์ถ้อยแถลงของเยนเลนน่าจะส่งผลให้ตัวราคาทองคำ break out ทิศทางใดทิศทางหนึ่งแล้วก็หลุดจากกรอบแล้วก็อาจจะส่งผลให้ทองคำผันผวนค่อนข้างรุนแรงด้วยค่ะคุณบุรกิจ
ครับ อย่างนี้นี่ตัวของกลยุทธ์ในการลงทุนในระยะสั้นทาง YLG ประเมินอย่างไรบ้างครับ
ระยะสั้นยังเน้นเก็งกำไรในกรอบค่ะย่อลงมา 1,329 ไม่หลุดซื้อได้ในระยะสั้นๆนะคะตัดขาดทุน 1,320 ค่ะมีการดีดขึ้นไปถ้าหากว่าไม่ผ่าน 1,346 1,353 แนะนำให้ขายทำกำไรออกไปนะคะนั่นคือนักลงทุนระยะสั้นๆนะคะระยะยาวๆรอหน่อยค่ะรอประมาณ 1,310 ค่ะ ใกล้ๆ 1,300 จะเป็นจุดซื้อที่ค่อนข้างดีเลยค่ะคุณบุรกิจแล้วก็เพิ่มความระมัดระวังยิ่งขึ้นนะคะข้อควรระวังในช่วงนี้อย่างที่เรียนไปว่าวันศุกร์นี้ราคาทองคำน่าจะค่อนข้างผันผวนมากทีเดียวค่ะคุณบุรกิจค่ะ
ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณเบญจมามาอินมากเลยนะครับ
ค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะคุณวิสุทธ์สวัสดีค่ะคุณบุรกิจ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ก็ต้องรอลุ้นเอาช่วงปลายสัปดาห์นี้นะ